เป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับมินิเค้กน้องผึ้งน้อย เค้กน้องผึ้งน้อยก็จะประมาณนี้เนาะเพื่อนๆนี่ค่ะ สวัสดีนะคะ สอนทำเค้ก Kamerr Bake Land วันนี้ก็คือจะพาเพื่อนๆทำมินิเค้กน้องผึ้งน้อย เค้กในวันนี้เราจะไม่เน้นการปาดเรียบแล้วก็อุปกรณ์ไม่ยุ่งยาก เพราะว่า สำหรับสูตรเค้กก็คือจะเป็นสูตรแบบถ้วยตวงไม่ต้องใช้ตาชั่งก็สามารถทำได้เนาะเอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆท่านไหนเพิ่งเข้ามาใหม่ฝากกดติดตามช่อง YouTube แล้วก็เพจไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเอง ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นทำกันเลยค่ะ เริ่มต้นทำกันเลยค่ะแม่ใส่ไข่ลงไป2ฟองแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทราย พยายามเตรียมของไว้ใกล้ๆมือแล้วก็แม่ก็คือเรียงเป็นแถวไว้แบบนี้จะได้เป็นลำดับในการใส่ลงไปเนาะเผื่อเพื่อนๆแบบ มือใหม่เนาะมาเริ่มต้นทำเค้กอะไรเงี้ยคือจะได้ง่ายเนาะจากนั้นเราก็จะมาปั่นด้วยเครื่องตีมือค่ะ ปั่นจนกระทั่งเขาขึ้นฟูได้เล็กน้อยมารอดูกันค่ะ ตีมาได้สักครู่เนาะตอนนี้น้ำตาลกับไข่เขาละลายเข้ากันดีแล้ว แล้วก็เราจะมาใส่เป็นน้ำมันพืชค่ะ แม่ใช้เป็นน้ำมันรำข้าวบ้านเราเลยนะ มีขายที่อังกฤษด้วย แล้วก็ฝั่งเมืองไทยเนาะสามารถใช้เป็นน้ำมันถั่วเหลือง น้ำมันดอกทานตะวันได้เลย จากนั้นเราก็จะมาใส่กลิ่นวานิลาลงไปเลยค่ะ กดปั่นต่อค่ะ ไม่ต้องตีนานมากก็คือเอาน้ำมันเนาะกับไข่เข้ากันดีแค่นั้น แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาร่อนแป้งใส่กันค่ะ ในนี้ก็คือจะมีแป้ง มีผงฟูแล้วก็มีเกลือเล็กน้อยเนาะ พยายามดูคลิปไปให้จบ เพราะว่าไม่งั้นถ้าดูข้าม เดี๋ยวทำขนมไม่สำเร็จ ร่อนแป้งใส่ลงไปเลยค่ะ เนาะเพราะว่าอย่างพวกอุณหภูมิหรืออะไรเงี้ยแม่ก็คืออาจจะพยายามใส่ให้อย่างละเอียดเลย จากนั้นแม่ก็คือจะคนเข้าไปเบาๆก่อน ก็เดี๋ยวจะกดปั่นต่อเนาะเริ่มจาก speed ต่ำแล้วก็ค่อยๆปรับ speed ขึ้นค่ะ เอาแค่นี้พอแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเติมนมสดกันค่ะ นมสดก็คือใช้เป็นนมอุณหภูมิห้องเนาะไข่ด้วยเช่นกันค่ะ ใช้เป็นไข่อุณหภูมิห้อง เราก็จะมาคนให้ ทุกอย่างเข้ากันดีเนาะแล้วก็ขั้นตอนนี้แม่จะไม่ได้ใช้เครื่องตีมือแล้ว คนจนกระทั่งทุกอย่างเขาเนียนเป็นเนื้อเดียวกันแล้วก็ความข้นของแป้งจะประมาณนี้เสร็จแล้วเนาะก่อนที่จะเทใส่พิมพ์ให้เพื่อนๆหันไปวอร์มเตาอบรอที่อุณหภูมิ 160 องศาค่ะ เดี๋ยวเราไปเทใส่พิมพ์กันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตักแป้งใส่พิมพ์เนาะเป็นพิมพ์ซิลิโคนแล้วก็เนาะเดี๋ยวแม่ใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปให้กับเพื่อนๆว่าพิมพ์แบบเนี้ยหาซื้อได้ที่ไหน สังเกตว่าแม่เนาะมีถาดรองก้นแบบนี้แล้วก็เราจะมาเคาะไล่ฟองอากาศแล้วก็เดี๋ยวเอาไปเข้าเตาอบกันเลยค่ะ เอาไปเข้าเตาอบกันเลยค่ะ อบขนมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเราจะผึ่งไว้ให้เขาได้คลายร้อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันอีกทีค่ะ มาแกะเค้กออกจากพิมพ์กันค่ะตอนนี้เขาเริ่ม เย็นขึ้นเนาะ อันนี้ก็คือด้านหลังด้านล่างของตัวเค้กก็จะสุกดีประมาณนี้ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปตัดท่อนบนของเขาออกเนาะให้เขาได้ราบเรียบเราก็จะปาดครีมได้ง่ายเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นตัดกันเลยค่ะ เพื่อนทำเองเนาะแม่ก็จะแนะนำว่าตัดเป็น2ชิ้นแล้วก็เอามาประกบกันได้เลยแต่วันนี้เนาะแม่ก็คือจะทำแบบเรียบๆให้เพื่อนๆได้ดูแล้วกันนะแม่ก็คือจะตัดส่วนที่เขานูนๆออกเนาะ วันนี้จะตัดให้ดู2แบบด้วยมีดตัดธรรมดาแล้วก็เป็นเลื่อยสำหรับตัดเค้ก ถ้ามีดตัดธรรมดาก็คือ ใช้วิธีกะเอาเนาะให้เขามีความ สม่ำเสมอกันเรียบเสมอกันนั่นเอง เขาก็จะอาจจะ แตกขาดได้ง่าย นี่เนาะแม่ก็คือได้ประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็จะดูหนานิดหนึ่งเอาความหนาความบางตามที่เราชอบได้เลยเนาะ อีกแบบหนึ่งแม่ก็คือจะมาใช้เลื่อยตัดแบบนี้ค่ะเป็นเลื่อยเนาะสำหรับเค้กนั่นเอง ค่อยๆไปเนาะถ้าเราใจร้อนอะไรเงี้ยเขาจะขาดจากกันได้ บางทีเราตัดเอียงอะไรเงี้ยนี่ค่ะ ก็จะได้ความเรียบประมาณเนี้ยเรียบเสมอกันเนาะเสร็จแบบนี้เนาะเพื่อนๆเก็บไว้เนาะเพราะว่าเดี๋ยวแม่ก็คือจะพาเพื่อนๆทำเค้กป๊อปอีกหลากหลายเลยทีนี้เนาะวันนี้แม่ก็คือตัดตรงเนี้ยเป็นเบอร์3แล้วก็ด้านบนคือเบอร์2เนาะก็เอาความสูงตามที่เราต้องการได้เลยก็จะได้อยู่ที่ 4 ชิ้นค่ะ ตัดเค้กเสร็จเรียบร้อย อย่าลืมเตรียมน้องผึ้งน้อยไว้เนาะน้องผึ้งน้อยของแม่ก็คือทำหลายเวอร์ชั่นเลย ไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชั่นมีปากยิ้มธรรมดากับเวอร์ชั่นไม่มีปากยิ้มเนาะไม่แน่ใจว่าเวอร์ชั่นนี้ <laughs> ได้ทำคลิปฝากเพื่อนๆแล้วหรือยัง แล้วก็ ที่เราจะใช้อีกอย่างก็จะเป็นดอกเดซี่เนาะแล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็นครีมที่แม่จะใช้ก็จะเป็น sweet butter cream เนาะสำหรับงานเค้กฟองดองเนาะงานฟองดองก็จะแนะนำให้ใช้ตัวบัตเตอร์ครีมถ้าเราใช้เป็น ครีมสดวิปปิ้งครีมหรืออะไรเงี้ยเนาะตัวน้ำตาลเขาจะละลายง่ายเนาะแม่ก็คือเนี่ยค่ะ สูตรยังไม่ได้แชร์ในคลิปนี้เพราะว่าจะยาวไปเนาะเพื่อนๆสามารถพิมพ์ค้นหาใน Google รอได้หรือรอสูตรจากแม่ที่จะมาแชร์ก็ได้เช่นกัน เราก็จะมาทำการปาดแบบไม่ต้องเรียบเนาะ ปาดด้วยไม้พายยางแบบนี้ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือจะปาดด้วย เป็นที่ปาดเค้กปาดไปเลยค่ะ แล้วก็ไม่ต้องเอาหนามากเนาะปาดไป 3-4 ครั้งก็คือเป็นอันใช้ได้แล้ว ไม่ต้องเนียนเนาะเอาแค่โป๊ะๆไปก็คือเป็นอันใช้ได้ เอาเค้กอีกชิ้นหนึ่งมาประกบกันเลยแบบนี้ ดูให้เขาเสมอกันเนาะ มาต่อกันที่ด้านบนค่ะ ก็คือปาดไปประมาณ 3-4 ครั้งเลยเนาะ พักอันนี้ไว้ก่อนค่ะ ตักครีมขึ้นมาค่ะ แล้วก็ปาดไปเลย เอาแบบง่ายๆไปเลยอะ ปาดไปให้รอบแล้วก็ทำให้เขาเรียบๆเนาะแค่นี้เองแล้วก็จะมาประกบ เค้กอีกชิ้นหนึ่งเข้าด้วยกัน จะมาตกแต่งด้วยน้องผึ้งกันเลยค่ะ นี้ มาต่อกันที่ดอกเดซี่กันเลยค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะเพื่อนๆมาตัดกันค่ะ เค้กน้องผึ้งน้อยก็จะประมาณนี้เนาะเพื่อนๆนี่ค่ะ ลองไปทำตามกันดูคือทำง่ายอุปกรณ์ไม่ยุ่งยากเนาะ
มินิเค้กน้องผึ้งน้อยก้อนเล็กๆกำลังดีแล้วก็ไม่จำเป็นต้องปาดเค้กเรียบเนาะอยากให้แม่ทำเมนูอะไรอย่าลืมคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปนี้แล้วก็ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆฝากกดติดตามช่อง YouTube แล้วก็เพจไว้เจอกันใหม่กับแม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีนะคะ บาย